เดี๋ยวแป๊บนึงขอปล่อยสายรอ
ไหนวะเนี่ย ไปทางไหนรู้ลงน้ำ
น้ำมันอย่างนี้
ไปคนละทางเลย
รอแป๊บนึง
น้ำแรงว่ะ
ขอปล่อยสายรอแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งตีไม่ได้นะ น้ำยังแรงอยู่จริงได้
ปิว ลมแรง
กันด้วยดิ น้ำแรงปิดแล้ววะ
หมอกลง น้ำแรงว่าลมแรงด้วย โอ้ย60ไปนู่นแล้ว
โอ้ ไหลไปนู่นเลย
เฮ้ยอะไรกัดวะ
กันไหม
กัด ไงเฮ้ยหลุด ลงตัวยากวะขึ้น
เอาตะขอไปก่อนนี่ เอาตะขอไปนี่แล้วตู้เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยหงายท้องแล้ว
จับด้วยมือจับอีกข้าง
โอ้โดนแล้วตี
ถือ
ว่าคนขา
นะ
ไหลออกไปอ่ะ
ตัวจับเออ
โอ้ไม่กล้ายืนด้วยเมื่อกี้กลัวหงายท้อง
ไปเลย ต้องเอา
ค่อยค่อยเดินค่อยอะไร
โอ้ยหลุดมือจะหลุดมือจะหลุดมือ
โอ้ยรถตกน้ำเลยแหละ เออจับมันไม่ลื่น
เมื่อไหร่ ไหวป่ะ
ไหว ตู้ตาย
ปล่อยใจสีไปตัวนึงหรือเปล่า
อะไรโดดอ่ะ อยาก
อยากน้อย ได้สีเหลืองตัว
โอ้โหโดด
น้ำเบาเหรอ
เออเริ่มเบาแล้ว
โอ้ เอานั่งลงไง
เดี๋ยวจะปล่อยกระแสก่อนใจเย็น
หาที่มันก่อนคลื่นแรง โอ้ยเข้ามุมปากเลย เบ็ดดีนี่
ก็ติดนั่นแหละ
ไหนอ่ะเข้ามุมปาก
ไอ้นั่นแหละไอ้นั่น ไอ้แดง แดงชุม
เฮ้ยมีแต่กันมีปลาทอดอยู่เลยไหม
เหยียดขาดจะคือกันได้เนี่ย
เหยื่ออะไร
อะไร
บ้ามันกินนะดิ
กินอะไรมา
กับปลามันกินอะไรมาเหยื่อยังอยู่
มีแต่ปลาทอด
ต้องโยนน้ำไหลต้องตรง โยนแล้วโดนตรงนั้นอันนู้นเริ่มตกกลางๆเริ่มกลับแล้ว เริ่มกลับ
ลงดีแล้วเมื่อกี้โอ้โหยังกับเจ๊ยังกับไวกิ้ง
น้ำเนิ้ม ปลาไม่กิน
ไม่ถึงที่มันเนาะ วิวไม่ถึง
มีแต่กะลีตีอย่างเดียวเลยเว้ยไม่ได้ปลา กะลีตีงั้นเลย ปลาทอดงั้นก็กลัว
เอาหมดอันเนี้ย แกเหงาก่อน
ไม่เหงา
มันแรงดียังวะ
เนี่ยกะลีตีโตโตมีทิ้งตัวเป็นโล
เออวันนี้ คนละอย่างเลยเว้ยโอ้
นึกจะตกเกาะลอยเลยอะอย่างเงี้ยคือเกาะลอยเลยว่ะเนี่ยใช่ไหม คือเกาะลอยอ่ะ
ก็ลอยไม่มีแกลีซี
อ้าวนี่
ก็ลอยมีแต่ไอเปียน้อย เหยื่อมันหนักไปเปล่าวะ จะเอาเบากว่านี้ก็
มันไม่ถึงพื้นนะเมื่อกี้นะไอ้นี่ปลาหน้าดินเนาะปลาติดพื้น
เหยื่อมันหนักนะ หมุนเหนื่อย
ระวังมันกินเหยียดจิ๊กตัวล่างแล้วกันใช่เหยียดจิ๊กอะ
เหยื่อจิกตัวล่างไง
ระวังปลาใหญ่ๆกิน มึงเบาๆเบรกมันเดี๋ยวมัน
เปิดอยู่เบรก
เขาจะได้ใส่ จิ๊กใส่ไอ้อ่อนกลางมันจะได้ เลือกกันนะ
ว่ามันกินกับกะลีเนี่ยปลามันอยู่
ตกปลาหน้าดินก็กินนะ
เนี่ยใส่หมึกกินนั่นน่ะนะพูดถึงเนี่ยนะ กะลีตีเนี่ยนะ
โดย อันนี้ไม่ใช่อันนี้มีผล
ตัวเล็ก
ขึ้นมากัดอยู่
ร้อย
เออลมเบาแล้วดีหน่อย
ทางอย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย อ่างเหลือง
ทางเรื่องนี่ไอ้นี่ไง
เอาแฝงมาแฝงใส่เลยป่ะ
เอาไปด้วยเอาไปขูดผัดกะเพรา ดูโยนไหม โยนไหม ก่อนแม่งก็สับ หางแล้วก็ทอด หมกก็อร่อยเนี่ย ขูดเอาตัวเนื้อ มันมากเออแล้ว กูเป็นคนตกปลาแล้ววันเนี้ย
คนตกปลาด้วยสบายใจ
โอ้โหมาเป็นพวง
ตัวห่วง
ปลาแล้ววะ
นี่
ฝูงมันเยอะดิเนี่ย
ติดขนทั้งฝูงเลย
ปลาอะไร
สีขน
ขนเอ้ยไม่ใช่ไอ้นางเหลือง
หางเหลืองหางเหลือง
นาฬิกาไปไหนอ่ะ
มันรีซีอยู่หน้าดินเนี่ย
นางเหลืองนางเหลือง
เอาลงไม่ถึงเลย
ยงไม่ถึง
นางเหลืองวิ่งนะ
แกเหงาได้อยู่
จ่าไม่มีที่ฝนนี่มันกินระวังด้วย
คนเดียวไง เออข้างเหลือง น่าจะสอง โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยไปเลี้ยว
ไปเก็บเก็บเก็บ นี่หลุดแล้ว
โอ้ยหมดหลอดแน่ เก็บหน่อยแล้วเก็บหน่อยแล้ว
ถูกแค่
คันไหน
เอาหน้าก่อน
รับฉันหน่อยนะ
เอาหน้าก่อน
ไต่บอยรับคัน
เอาไปสิ
รับคันอะไรคันนี้ยังไม่เก็บเลย เก็บคันนี้ก่อน
ไปเก็บก่อน หนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้ว
ไหลมาเลย
เอาสายขอแล้ว
เอาไปก่อนเถอะไป ข้างหลังเก็บไป
ไม่ต้องข้างหลังทุกรอไม่เกี่ยวเก็บแค่ในเรือเนี่ย
ตู้เก็บหมดยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
แค่ในเรือออกไปเลยออกไปก่อน
ขึ้นหลังคาไปเลย เปิดนั่นแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นหลังคากันเดี๋ยวไปเกี่ยวเบ็ดยิ่งเยอะๆอยู่
เดินข้ามมา ขึ้นแล้วขึ้นไป
ใช้อะไรเกี่ยวอ่ะไหน
ขอ
ระวังหัวนะ ถ่ายอยู่ป่าวะถ่ายอยู่นี่มา
ถ่าย
เฮ้ยยืนได้แล้วเบาลมเบาแล้ว
เรื่อยๆ ถ่าย
โอ้แต่หม่ำก็โดน เลยว่ะ
หน้าดินเหรอ ลอยอ่ะ
ไม่ลอยใส่จม โอ้โห เกี่ยวให้ดีใช่ไหม
เกี่ยวไงอ่ะ
เอาเจ้าของมาไหม เกี่ยวกันเลยตัวปลาหน่อยแล้วก็ลากกลับมา จอดช่วงไว้นะ
เกี่ยวไปกับต้น ไหน
ปลาตั้งตรงตัวปลามองปลาไว้
เอาถอยมาถอยมา
เอา
ถอยมา
กระบองไหม ถือไว้กระบองไหม
กระบอง
กระบองอยู่ข้างหลัง สองแต้ม
ตรงปากแคบนะคีบ
จริง ย่านนี้เหรอ
ตัวแล้วครับสองตัวแล้ว อะไรนะอินซีเหรอ
เข้ากันแล้วเนี่ยเท่านี้สีกันเท่านี้
อินซีสองไอ้หละหนึ่งครับ
หมดแล้ว หมด
โอ้กลับมากลับมา เฮ้ยมันกลับไป
เก็บคันนี้เก็บคันนู้นเก็บคันนู้น
มันกลับไป
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บแล้วผมครับ
แล้วเก็บแล้ว จ้ะ มายัง อยู่ไหม อยู่ มันใจดีวิ่งกลับมาให้อยู่
หมดเลย300 เมตร
สายเอ็นโผล่เลยอ่ะ <laughs> อันนี้มันเอ็นหรือพีอ่ะ
เอ็น
อ๋อนึกว่าพี
โอ้ย ไก่ลิฟต์เลยอ่ะ
เหนื่อยแล้วมั้งเนี่ย
350 เมตรเลยมั้ง
ผมจะเหนื่อยวิ่งจะเหนื่อย
วิ่งกันเหนื่อย
เก็บเอาไอ้แลขึ้นมาปักกระเบ็ดเลย เอาไอ้แลโยนลงถังไปเลย
พ่อรับไปแลไป แลโยนถัง
เฮ้ยมันเอาแว่นออกให้หน่อย แขวนไว้เลยเอาเบ็ดติดพันไว้เลย
เอา หลุดไปแล้ว
อะไร
ไอ้แรงหลุดไปแล้ว เอาเก็บไปเลย ไอ้แรงหลุดไปแล้ว
เอาแว่นหน่อยหน่อยเร็วปัดไปเลยปัดออกไปดิปัดออกไปปัดคันออกไปเลย เนี่ยมันเอา ตะขอให้ดี
ดูแว่นออกก็หน่อย
เนี่ยนะ
เออดึงออกไปเลย
<laughs> อุ้ยอุ้ย เกี่ยวไว้แล้วกัน
ไปหาหม่ำเลยเว้ยไปหาทุ่นลอยแล้ว
ลอยมาตื้อ ง่ายไหม ไม่วนแล้วมั้ง
เอาตะขอมาเร็ว
เร็ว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 
โอ้นี่ใหญ่กว่าตะกี้มั้ง จับไว้
แม่ตัวแค่นี้มึงวิ่งไปนะมึง
ผ้า
วิ่งจังเลย
พ่อขอผ้าหน่อย
โอ้มันติดข้างมัม เนี่ยติดข้างเนี่ย ไม่เข้าปาก เนี่ย มันติดข้างปากตัวเท่ากันหมดนะ
เอ้ยโอ้ย เฮ้ยอย่า
ขอมาขอวางดิจะขอวางดิเอาด้ามมาเอาด้ามมา
ย่ำย่ำ
มันต้องเกี่ยวตรงนู้นน่ะ
มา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  เอาไปแล้วไปแล้ว ไม้เจ้า จับไม้
มันตาย วิ่งตายหา ว่าแล้วมันโดดทางทุ่งเนี่ยแหละ
ตื่นเลย
หน้าดินเหรอ
ยังนะ บอกกันนะ20 เมตรเลย
กลางน้ำอ่ะ
โอ้ยทำไมมันพาขึ้นไปข้างบนวะ
เร็วหน่อยดิ
ไอ้หลานมาตัวเนี้ย
เอาของมาเก็บไว้ก่อน
เตรียมตะขอรอแล้ว
ไอ้หลาวะ ไอ้หลา ไม่รู้อ่ะ โอ้ย ไอ้หลามั้งเนี่ยขาวแง่ไปเลย เนี่ย
เกี่ยวหาง
โอ้ยหลาเกี่ยวหางวิบตากนะ เออ อ่ะ หลุดไปแล้วไอ้หลามันเกี่ยวหาง